การขยายหัวเชื้อจาวปลวก ซึ่งมีกลุ่มของเชื้อราไมคอร์ไรซา นะครับ อันนี้จะเป็นการขยายเชื้อแบบแห้ง ก็จะนำเอา เชื้อจาวปลวกนะครับ เอาจาวปลวกที่มีเชื้อไมคอร์ไรซา มาคลุกเคล้าเข้ากับรำ เข้ากับรำเข้ากับปลายข้าวที่เราบด ข้าวเปลือก แล้วก็จะได้ทั้งรำทั้งปลายข้าว คลุกเข้ากันแล้วก็ เราก็จะห่อผ้านะครับ เป็นผ้าแยงผ้ามุ้งไนลอน ครับ แล้วก็ห่อนะครับ โดยการรวบ ผ้ามัด หูเข้าทั้งสี่หู เข้าด้วยกัน จากนั้นก็เอาไปใส่ใน ถังหมักนะครับ เอาไปใส่ในถังหมัก ครับ ใส่ในถังหมักแล้วก็อบไว้ ครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อบไว้ปิด แสงไว้มันก็จะเดินเชื้อประมาณสัก2 วันเราก็จะไปอบแห้งครับ